สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสามล้อไฟฟ้าอะตอมฝีมือคนไทย ที่บอกเลยว่าไม่ใช่สามล้อธรรมดาที่ไหนนะคะ เพราะเป็นความร่วมมือระหว่างอาจารย์นักศึกษา แล้วก็รวมถึงบริษัทที่มีประสบการณ์ทำรถแข่งเนี่ยมานานกว่า ยี่สิบ ปี จะเป็นยังไงจะซิ่งแค่ไหนนะคะ วันนี้ไปพูดคุยกับคุณศตวรรษ ลิ้มกอบไพบูลย์จากบริษัท Electric Racing Automotive กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณศตวรรษค่ะ
สวัสดีครับคุณฝนแล้วก็ผู้ชมรายการครับทุกท่านครับ
ค่ะดี ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันเนาะ
ครับผม
อยากจะคือฝนเนี่ยชอบขึ้นรถสามล้อมากนะคะ
อืม
รู้สึกว่า
อืม
มันแบบว่ามันเป็นเหมือน Open Air ด้วยอะไรด้วย ได้ความสนุกได้ความมันด้วย
อืม
ก็เลยอยากทำความรู้จักกับเจ้า ERA ATOM นี้ด้วยค่ะ
ได้ อืม
อยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากอะไรค่ะ
อืมคือความจริงต้องเกริ่นก่อนว่าไอ้เอ่อจุดเริ่มต้นเลยเอ่อคือยังไม่ยังไม่ได้อยากคิดจะทำธุรกิจอะไรตอนแรกก็ทำรถเพื่อจะเป้าหมายคือทำรถให้พ่อใช้ก่อนเลยอย่างแรกเลยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเริ่มต้นคือท่านอายุประมาณเจ็ดตอนนี้ปีนี้ก็แปดสิบแล้วแต่ตอนที่เริ่มทำให้เขาปีประมาณตอนเขาอายุสักเจ็ดสิบเจ็ดก็มีไอเดียแล้วเพราะว่าเขาเริ่มชอบขับมอเตอร์ไซค์เพราะเขาจะไม่ค่อยขับรถใหญ่ละสมัยก่อนจะขับรถเก๋งแล้วพอเขาแบบเหมือนว่ารถมันเก้งก้างจอดลำบาก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
blind spot มันเยอะนู่นนี่นั่นเสา A เสา B มันบังแล้วเขาจอดรถเขาก็ไม่ถนัดเขาว่าขายไปไปไปเอ่อไปเอามอเตอร์ไซค์ลูกน้องมาขับก่อนแรกๆแล้วก็หลังๆก็ซื้อเรื่องเวลาก็ขับใช้วิ่งในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างอันตราย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าทางเพื่อนเนี่ยก็มีข่าวประจำว่าคุณพ่อล้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าโรงพยาบาลเราก็เป็นห่วงเราก็เลยเออไหนๆเราทำพวกรถแข่งมาก่อนเงี้ยชำนาญเรื่องช่วงล่างทำรถเอ่อเอ่อทำเฟรมทำเฟรมรถทำ body อย่างเงี้ยทำประจำเราก็เลยว่าจะมาทำรถให้พ่อเขาใช้แต่มาคิดดูถ้าเป็นรถใหญ่มากเขาก็ไม่ใช้อยู่ดีเพราะว่า pain point เขาเขาไม่ค่อยอยากเขาไม่ค่อยอยากขับรถใหญ่อยากอะไรที่คล่องตัวก็เลยมาสรุปที่สามล้อโอเคพอเราได้ได้โจทย์มาว่าเราจะทำสามล้อเนี่ยก็มีก็คิดตอบอีกว่าเออจะเป็นพวงมาลัยหรือเป็นแฮนด์ดีก็มาดูแล้วว่าผู้สูงอายุจะมีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งคือเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
ประสาทสัมผัสเขาจะด้อยลงถูกไหมถ้าเกิดใช้มือแล้วก็ใช้เท้าด้วยเนี่ยบางทีมันอาจจะ
ค่ะ
ควบคุมรถไม่ไม่ทัน
เยอะไปเนาะ อืม
สังเกตได้จากข่าวนะว่าแบบพวกผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุบางทีก็ขับรถพุ่งเข้าเข้าขอบทางอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
ค่ะเกิดอุบัติเหตุบ้าง
เผลอไปเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะไรผิดอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาสรุปมาเอาเป็นแฮนด์เหมือนเหมือนค่อยๆตัดทีละ choice นะตอนแรกที่ทำเอาเป็นแฮนด์เหมือนมอเตอร์ไซค์แต่เป็นสามล้อเหมือนเดิมแล้วก็เอารถที่มันขนาดเล็กหน่อยผมก็ทำการออกแบบดีไซน์ตามลักษณะสรีระของเขาเลยเอาเขามานั่ง
ค่ะ
มาวัดความสูงมาวัดขาเขาแล้วเราก็ออกแบบให้เขาเฉพาะแบบเหมือนเอ่อตัดตัดตัดเหมือนตัดชุดให้เขาอะแล้วก็วัดความยาวเลยว่าช่วงตัวช่วงแขนเอาแบบให้พอดีเขาแล้วก็ทำรถต้นแบบที่ตอนนั้นทำมาครั้งแรกเนี่ยก็เป็นรถที่เขาเรียกว่าเอ่อพอดีตัวแต่ยังไม่ถูกใจเอ่อสำหรับคนอื่นนะแล้วเราก็ยังมีความรู้น้อยเพราะตอนแรกอะผมจะใส่เครื่องเครื่องตัดหญ้าจะเอาเครื่องตัดหญ้าใส่เข้าไปให้มันเป็นเป็น
ค่ะ
power train สรุปแล้วปีปีนั้นก็วุ่นวายวุ่นวายอยู่กับการออกแบบดีไซน์นี่แหละ
ค่ะ อืม
แล้วก็มาตกผลึกโดยกันโอเคเราหันไปฝั่งไฟฟ้าดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเริ่มมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันราคาไม่แพงผมก็เลยไปเริ่มต้นที่ประเทศจีนก่อนก็คือไปหามอเตอร์ที่เราปรับแต่งได้หา controller ที่เราปรับปรับแต่งได้เพื่อจะเอามาเอ่อมา edit มันมามาจูนมันอ่ะเรียกว่ามาจูนมันแล้วกันจูนเหมือนจูนรถยนต์เนี่ยเอาแรงเท่าไหร่เอา
ค่ะ
speed เท่าไหร่เอา torque เท่าไหร่โอเคเราก็ได้อุปกรณ์มาเป็น power train ชุดหนึ่งแต่ตัวถัง frame เราสร้างเองหมดแล้วก็มาใส่ปีแรกที่รถออกมาน่าจะเป็นประมาณปีสองหนึ่งที่รถต้นแบบออกมาวิ่งแล้วเราได้แล้วแล้วเราก็ให้พ่อใช้ดูก่อนโอเคก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่สักพักหนึ่งแหละว่ากว่ามันจะลงตัวกว่าจะเป็นรถขายจริงก็ปรับเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะโอเคเนี่ยจุดเริ่มต้นของของรถอะตอมเกิดมาจากเป็น
ค่ะ
passion เป็นเราอยากทำให้คุณพ่ออ่ะตอบคำถามตรงนี้เดี๋ยวจะงงเพราะมัน
อืม ค่ะ
อธิบายเยอะครับ
อันนี้เป็นรถที่ชาร์จไฟฟ้าใช่ไหมคะ?
เป็นเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเราใช้ระบบไฟฟ้าเป็นมอเตอร์
อืมชาร์จไฟฟ้า ค่ะ
หนึ่งพัน วัตต์อ่าเขาเรียก
อืม
เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ครับก็จะกินไฟ
ค่ะแล้วต่อ
ที่สุดมันประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบ แอมป์ต่อชั่วโมงอืม
แปลว่าต่อ หนึ่ง ชาร์จเนี่ยวิ่งได้ สมมุติคิดตีเป็นระยะทางได้กี่กิโลเมตรอะคะ?
ความเร็วรถ top speed เนี่ยวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อาค่ะ
กินไฟยี่สิบ แอมป์ต่อชั่วโมงก็คือหนึ่งก็คือหนึ่งชาร์จก็คือ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับโดยโดยเฉลี่ยใช่
ห้าสิบห้าสิบกิโลเมตร อืม
แต่อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเป็น base นะหมายว่ารถคุณต้องวิ่งอยู่ในลักษณะว่าไม่ได้ขึ้นเขาตลอดเวลานึกออกไหมมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีทางลาดชันมากก็คือวิ่งอยู่ในถนนที่ค่อนข้างเรียบอ่าก็จะวิ่งได้ประมาณประมาณนี้หรืออาจจะได้มากกว่านิดหน่อยแต่ถ้าคุณขึ้นเขาเยอะหรือมีการเบรกแล้วแล้วก็บิดคันเร่งใหม่เบรกแล้วบิดคันเร่งใหม่บ่อยๆมันก็จะกินไฟเหมือนเหมือนรถยนต์แหละถ้าเกิดคุณขับในเมืองสังเกตว่ารถ
อืม ค่ะ
ไอ ซี อี หรือรถน้ำมันก็เหมือนเช่นเดียวกันวิ่งในเมืองก็จะกินน้ำมันมากกว่าออกต่างจังหวัดถูกไหมคล้ายๆกันรถวิ่งยาววิ่งสั้นครับประมาณนั้นเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันเนี้ยเนี่ยค่ะ รถ ERA ATOM เนี่ย คือสามารถวิ่งไปในที่ไหนได้บ้างคะ ส่วนมาก?
จริงๆจริงๆอะตอมเนี่ยเอ่อมันยังอย่างที่ผมบอกว่าเอ่อเราเราออกแบบมาเพื่อคุณพ่อตั้งแต่แรกโครงสร้างรถมันค่อนข้างเล็กมันก็จะใส่ได้มอเตอร์จะขยายได้มอเตอร์ได้ได้จำนวนหนึ่งก็คือไม่เกินเอ่อ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เพราะฉะนั้นสเปคตรงนี้มันทำให้รถจดทะเบียนไม่ได้คุยอย่างนี้ก่อน
อืมค่ะ
จะเป็นรถที่ค่อนข้างเป็นเขาเรียกเอ่อรถไซส์เล็กเอ่อเอ่อแล้วก็แบตเตอรี่มันก็จะไม่ค่อยมีช่องเก็บใหญ่มากเพราะว่าแบตเตอรี่ผมใส่ได้แค่เอ่อสี่เต็มที่ก็คือสี่สิบแอมป์ก็วิ่งได้ประมาณร้อยโลตรงนี้มันยังไม่สามารถเข้าเกณฑ์ของการจดทะเบียนกับกรมขนส่งได้อันนี้ก็ต้องต้องต้องแยกออกไปก่อน
ค่ะ อืม
แต่ตัวที่กำลังทำตัวที่สองที่ของจสร้อยเคยถามมารุ่นนั้นน่ะรุ่นที่กำลังทำอยู่ตัวเนี้ยกำลังผลิตพัฒนาเป็นรุ่นจดทะเบียนอยู่มันก็จะรถใหญ่กว่าอะตอมเกือบสองเท่าตัวนะแต่เป็นสามล้อเหมือนกันแล้วก็มอเตอร์ก็จะมีขนาดใหญ่แบตเตอรี่ก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้ห้าเท่าเพื่อจะให้ได้ระยะทางตามกฎหมายของของการจดทะเบียนครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้มี แพลน ปีอะไรคะ ตัวรุ่น รุ่นถัดไปเนี่ยค่ะ
เอ่อแผนในการผลิตหรือว่าแผนในการขายครับ
ใช่ ๆ ใน ในการขายก็ได้ค่ะ
เอ่อ
สำหรับคนทั่วๆไปที่ดูอยู่
แผนในการขายเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆตั้งใจว่าจะขายปีนี้แหละแต่เนื่องจากว่ารถใหม่ต้องคุยอย่างนี้ก่อนเพราะว่าคืออย่างนี้ผมพูดกลางๆแล้วกันรถใหม่
อาค่ะ ได้ค่ะ
ที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยมันจะต้องผ่าน certify หลายๆตัวหมายความว่ายิ่งปีนี้มีมีเรื่องของกฎเกณฑ์ของเรื่องแบตเตอรี่ต้องเป็น ยู เอ็น หนึ่งร้อย ยู เอ็น หนึ่งสองหก ตรงนี้ที่ต้องไป test แบตเตอรี่เพื่อเอ่อดู shortage ดูการเอ่อ
ค่ะ
vibration ดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะต้องไป test ให้ผ่านพวกนี้เพื่อเพื่อเป็นมาตรฐานของแบตเตอรี่ที่จะใส่ในรถยนต์ขายกับกับรถสาธารณะนะก็เอาง่ายๆตรงนี้หรือตรงนั้นหลายๆตัวค่อนข้างยากสำหรับ
อืม
เอส เอ็ม อี อย่างผมนะหมายว่าจะทำให้ผ่านค่อนข้างยากเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตรถมาแบบเป็นทีเดียวหมื่นหมื่นคันแล้วบริษัทเราก็ไม่ได้ใหญ่มากเราก็เอ่อเหมือนกับว่ามันต้องค่อนข้างใช้เงินเยอะในการ test รถครั้งหนึ่งหรือการ test crash ชนเนี่ยบางทีเมืองไทยเมื่อตอนนี้เมืองไทยไม่มีต้องส่งไปมาเลเพื่อจะ test การชนการส่งรถไป test เพื่อให้ได้ผ่านพูฟเนี่ยก็ใช้เงินหลายล้านมากอ่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ตรงนี้เราก็กำลังคุยอยู่กับทางหน่วยงานรัฐหลายๆจุดนะว่าจะมีตรงไหนที่แบบจะพอจะช่วยเราได้บ้างเพื่อให้รถมันจดทะเบียนได้มันจะไม่เหมือนรถนำเข้านะรถนำเข้าจากจีนหรือรถนำเข้าจากยุโรปเขามี
ค่ะ
certify ของเขาเองเป็น proof มาเอาเอกสารมาเอาเป็น paper มาแล้วก็มายื่นดูเอกสารเราก็ไม่อันนี้เขา test มาเราก็ไม่รู้เขา test อะไรมาบ้างแต่เขาบอกว่าผ่านมาแล้วก็จดทะเบียนได้อย่างรถ
อืม
อย่างรถมอเตอร์ไซค์จีนที่มาจากจีนที่ที่ใช้ใช้กัน ก็มีใบ cert พวกนี้มาจากมาจากโรงงานเขา test มาแล้ว แล้วก็เอามายื่นเอกสารให้ครบแล้วก็จดทะเบียนได้เหมือนกัน แต่รถที่ผมบอกว่ารถใหม่ที่ผลิตในประเทศไทย
อืม
มันจะค่อนข้างยากตรงนี้แหละตรงว่ามันต้องมา
ค่ะ
test นู่นนี่นั่น เพราะว่าเราไม่ได้ผลิตจำนวนเยอะ แล้วก็เงินทุนเราไม่ได้เยอะมากครับต้องบอกงี้แต่นี้ก็พยายามจะทำให้มันให้มันขายได้อยู่
อา
ให้มันให้มันผ่านเกณฑ์อยู่ครับครับ
ได้ ได้ค่ะ รอติดตามแล้วกันสำหรับ พาร์ตนี้นะคะ
ครับ
งั้นพูดถึงตอนนี้ที่มีอยู่เลยแล้วกัน
อ่า
อันนี้มีกี่ model แล้วก็ราคาได้ไหมคะ?
ตอนนี้เนี่ยอะตอมมีอยู่สามโมเดลหลักๆ ก็มีรุ่น Easy นะครับ
ค่ะ
Easy เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบตเตอรี่ตะกั่วกรดก็เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์ที่ใช้ สิบสอง โวลต์ทั่วไปนี่แหละ แต่เอามาเอามาต่อกันให้เพื่อให้ได้หกลูกก็จะได้เจ็ดสิบสอง โวลต์เพื่อให้มันแรงดันมันมากพอที่จะไปไปไดมอเตอร์
ค่ะ
อันนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณไม่ข้ามแสน รุ่นที่สองจะเป็นรุ่น
อืม
Comfort Comfort เนี่ยเหมือนตัวที่ของคุณพ่อใช้เนี่ยเป็นแบตลิเธียมจะวิ่งได้ยาวหน่อย
ค่ะ
แล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างเล็ก
อืม
ดูแลไม่วุ่นวายมันจะเหมือนแบตเตอรี่มือถือ อืมก้อนก้อนก้อนเล็กๆ ยกเข้าบ้านไปชาร์จข้างในบ้านก็ได้อะไรเงี้ยหรือคนที่มีคอนโดก็ยกแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จในห้องเช้ามาก็ยกลงมา
ค่ะ
เพราะว่าลูกหนึ่งมันแค่ประมาณเก้ากิโลเอง แต่สำหรับผู้หญิงอาจจะหนักแต่ผู้ชายสบายยกมาแล้วก็
อืม
มาใส่รถแล้วก็ขับ
ค่ะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้รุ่นที่สองรุ่นที่สามที่เราเพิ่งขายไปไม่นานเมื่อปีเพิ่งเพิ่งปีประมาณรุ่นที่สามนี่เพิ่งทำมาสำหรับคนที่ทำธุรกิจแบบส่งของอ่ะผมเริ่มต้นด้วยลูกค้าเจ้าหนึ่งที่ทำอาหารหมาก่อนเขาอยากคือเขามีสาขาอยู่สองสามสาขาแถวแถวหมู่บ้านใหญ่ๆเขาก็นี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าเดิมอ่ะเขาเรียกแก๊ปไปส่งแก๊ปส่งครั้งหนึ่งก็ห้าสิบบาทสามสิบบาทเนี่ยวิ่งในหมู่บ้านเขาอะนะต่อต่อเที่ยวเขาไม่ถึงเขาจะมีส่งเองก็ไม่ไม่แต่ไม่ไม่ทันเขาก็เลยบางทีก็เรียกใช้ใช้แก๊ปใช้ลาลามูฟส่งเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเที่ยวหนึ่งห้าสิบบาทเขาก็มองแล้วเออมันก็เยอะนะเขาเลยเอาพอมาเห็นเจ้าอะตอมแล้วเขาว่าเออเออเขาก็มาคุยกับบริษัทว่าอยากจะทำรถให้มันส่งของได้เล็กๆเนี่ยโดยที่แบบเขาก็ไม่ซีเรียสต้องจดทะเบียนนะหมายความว่าเพราะว่าเขาวิ่งในหมู่บ้านไงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสแต่หมู่บ้าน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อาค่ะ อืมระยะทางไม่เยอะ
มันวิ่งทีสิบโลยี่สิบโลเหมือนกันในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกมันวิ่งมาท้ายเข้าไปในหมู่บ้านแบบหมู่บ้านสัมมากรใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางทีวิ่งจากหน้าหมู่บ้านไปหมู่บ้านที่สองหมู่บ้านที่สามเข้าไปลึกถึงเกือบสามสิบโลก็มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็เลยสั่งรถเราทำให้เป็นรถข้างหลังมีตู้
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม สำหรับขนส่ง
ขับคนเดียว
ค่ะ
คนส่งเล็กๆก็เราก็เลยออกแบบทำข้างหลังเป็นตู้ใส่ของก็ตู้เนี่ยได้ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งลูกบาศก์เมตรหรือความจุมันอ่ะก็แล้วก็รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเพื่อจะไปส่งอาหารแมวอาหารหมาเงี้ยมันรับน้ำหนักได้สบายเลยแล้วเราก็คำนวณคำนวณค่าใช้จ่ายให้เขาไปด้วยว่าหนึ่งกิโลเนี่ยของเขาจะเสียกี่ตังค์ก็ประมาณสักยี่สิบห้าตังค์ต่อหนึ่งกิโลก็เขาก็บอก happy เลยวิ่งเนี่ยวิ่งทั้งวันสบายเลยเขาบอกวิ่งทั้งวันสบายก็แล้วก็ซื้อแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนเอาเหมือนไป
อืม
swap เหมือน swap เอาครับอ่าครับ
ค่ะตัวนี้ model ถ สุดท้ายราคาเท่าไรนะคะ?
เอ่อคันสุดท้ายนี่จะเอ่อไอตัวรุ่น Comfort เนี่ยรุ่นที่สองที่เป็นแบตเตอรี่เอ่อลิเธียมจะอยู่ประมาณแสนสี่ตัวที่สามตัวรถเขาเรียกโลจิสติกเนี่ยตัวที่เป็นรถตู้เนี่ยก็อยู่ประมาณแสนสามห้าครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะงั้นเดินทางมาสู่คำถามสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะคุณศตวรรษ
อืม ครับ
อยากจะทราบว่ามีอะไรอยากจะฝากให้คนดูรายการ JS100 Next ไหมคะ?
ก็จริงๆอยากจะฝากไว้เพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เอ่อเทรนด์มันก็กำลังมาแล้วเรื่องการของการลดของลดคาร์บอนลดก๊าซลดอะไรเพราะว่ามันเป็นมลภาวะตัวหนึ่งที่ทำให้โลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วแล้วแล้วทุกคนเนี่ยก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรนะเหมือนฉันก็อยากจะขับรถฉันก็อยากไปนู่นฉันก็ขับได้ฉันมีตังค์ก็ซื้อได้จริงๆถ้าเป็นหันมาช่วยกันแบบว่าดูแลเอ่อเอ่อเหมือนดูแลรอบๆตัวเอาแล้วกันบอกว่าเออตัวไหนที่มันจะพอจะลดมลภาวะได้อย่างเช่นเอ่อในหมู่บ้านเงี้ยแทนที่จะใช้รถใช้รถใหญ่นะวิ่งไปซื้อของหน้าหมู่บ้านซื้ออะไรก็หันมาหารถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องซื้อหอตอมก็ได้นะครับก็รถรถรถต่างประเทศรถจีนทีก็ถูกก็คันนึงเดี๋ยวนี้ก็หมื่นกว่าบาทก็ใช้รถแบบนี้สั้นๆแล้วก็เอ่อเอ่อก็ไม่ไฟค่อนข้างกินไฟน้อยครับพวกนี้ก็ประมาณสักเอ่อยี่สิบตังค์ต่อกิโลยี่สิบห้าตังค์ต่อกิโลเท่านั้นเองครับก็ก็จะดีก็จะดีขึ้นทำให้ในหมู่บ้านบรรยากาศมันดีด้วยไม่มีควันแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีต่อสิ่งแวดล้อมครับครับอืม
ค่ะ อืม อืม ได้ค่ะ ใครที่อยากมีสามล้อไฟฟ้าเอาไว้ใช้เองเนาะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่หน้าเพจอะตอมเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับหน้าเพจอะตอม
ได้ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผู้ฟังครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาล่ะค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปจับจองรถสามล้อไฟฟ้าอะตอมได้แล้ววันนี้เลย เริ่มจากไปขับซิ่งในหมู่บ้านก่อนก็ได้นะคะ วันนี้ฝน ศศยามวลเทพกุญชรต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ